คือฉีดเนี่ย ตัวเนี้ยเหมือนกับเราใช้ชีสมาร์กหนึ่งแผ่น แต่เปิดกรุ skincare จากเกาหลีที่ซื้อแล้วต้องซื้อซ้ำ มีอะไรบ้าง ไปดูกัน เริ่มมาที่ตัวแรกค่ะโทนเนอร์แพดของ Mediheal ซึ่งเป็นโทนเนอร์ของเกาหลีและเป็นเจ้าแรกของการทำโทนเนอร์แพดซึ่งเจชอบใช้ สาม สีนี้ สาม สีนี้มีความต่างกันอย่างไร มา สีน้ำตาลเป็น Retinol Collagen Lifting Pad ซึ่งตัวนี้จะมีเรตินอลชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะ ช่วยเรื่องลดริ้วรอย ยกกระชับผิวหน้าทำให้ผิวของเราเนี่ยตื้นขึ้นได้ ซึ่งนี่ใช้ไปแล้วใช้ไปเยอะอ๋ออันดุด แน่ ซึ่งเขาจะมีที่คีบมาให้ ซึ่งปกติที่คีบจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้ เป็นตะข่ายตะข่ายแบบนี้ เห็นไหม ซึ่งให้ความชุ่มชื้นดีมาก ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าพอใช้ตัวโทนเนอร์แพดใช่ไหม ให้ใช้ก่อนทาครีมกันแดดนะจ๊ะสาว สีเหลืองเป็น Vita Bright Vita ไหม Vitamite Brightening Pad จ้ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของความเพิ่มความขาวกระจ่างใสมีไนอาซินาไมด์สามเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวนี้ก็ใช้แล้วดีเหมือนกัน แต่ว่าเจ๊ยังไม่ได้เปิดนะ แล้วขออนุญาตไม่เปิดเพราะฉันจะใช้ทีละกระปุกจ้ะ แต่ใช้แล้วดี work มากๆ สีชมพูเป็นตัวที่ฮิตตัวหนึ่งเหมือนกันเป็นตัวคอลลาเจน ซึ่งตัวนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวที่หย่อนคล้อยอะไรใดๆนะจ๊ะสาวอายุ สามสิบ up ก็ใช้ตัวนี้ได้นะจ๊ะ ซึ่งยังไม่ได้แกะเหมือนกัน และเจก็จะไม่แกะ สาม กระปุกนี้กระปุกละ หนึ่งร้อย แผ่น ถัดมาเป็นมาส์กไฮโดรเจลแน่นอนว่ามาส์กไฮโดรเจลที่เกาหลีคือเลิศไม่ไหวเนาะทีนี้ตัวแรกก่อนราคาสูงบอกก่อนเลย ข้อเสียคือราคาสูงแต่ดีไหมบอกเลยว่าดีเวอร์ซึ่งเจ๊จะชอบใช้ตัวนี้ก็ตัวเนี้ยมันจะต้องมาร์คข้ามคืนใช่ไหมทุกคนรู้อยู่แล้วเจ๊ไม่ชอบมาร์คข้ามคืนเพราะว่าไม่ชอบนอนแล้วมันเหนียวเหนอะหนะเจ๊ก็เลยจะมาร์คตามที่เขาบอกก็คือ สามถึงห้า ชั่วโมง แต่ทางที่ดีอะค่ะ ควรจะมาร์คให้ถึง ห้า ชั่วโมง ใครที่รูขุมขนกว้างรูขุมขนกว้าง ผิวขาดน้ำแล้วก็อยากตื่นมาแล้วหน้า brightening เลยรวมถึงแต่งหน้าแล้วติดทนดีมากคือต้องใช้ตัวนี้ เพราะตัวนี้เขามีโมเลกุลที่เล็กมาก แล้วน้องก็จะทำงานเหมือนให้อาหารผิวตลอดเวลาที่เราหลับหรือช่วงเวลาที่น้องมาร์คผิวพอเมื่อเขามีความแบบใสมีความเจลแล้วเนี่ยน้ำเราไม่ถูกระเหยออกไป ฉะนั้นตัวนี้คือตัวแรกๆที่แบบโด่งดังมากในไทย ก็อันนี้เจ love สุดอะไรสุดก็คือของ ซี เค ดี คือถ้าเทียบกับ Biodance เจรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกัน เพราะตอนที่เจมาร์คเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกที่แบบเอ้ย feel ไม่ได้ต่างกันอะสามารถแต่งหน้าแล้วก็ติดทนนาน แล้วก็รู้สึกว่ามีคอลลาเจนมีเรตินอลที่ให้ผิวเหมือนกัน แล้วตัวเนี้ยไม่ต้องมาร์คข้ามคืนมาร์คแค่แบบยี่สิบนาที สามสิบ นาทีน้องก็จะเป็นเจลใสแล้ว และที่สำคัญคือราคาน้องถูกกว่าคิดดูดีว่ารักขนาดไหน ฉันซื้อมาสองกล่องจ้ะ ฉันซื้อหนังหน้าเจดีขึ้นจากการมาร์คฉันก็จะไปมาร์คต่อจ้ะมาร์คตัวนี้ดังมากฮิตมาก ซึ่งเพิ่งเคยใช้เหมือนกัน แต่เมื่อลองใช้ไปแล้วปุ๊บ ท่องไปตามกล่องที่สองมาเลยนะจ๊ะซึ่งอันเนี้ยตัวเนี้ยค่ะมันเป็นตัวแบบเออเขาเรียกว่าเหมือน dry in mask แล้วเขาได้รับรางวัลด้วยว่าเขาเป็น sheet mask ที่แบบให้ความชุ่มชื้นเหมือนเราอะใช้เซรั่มหนึ่งขวดอันนี้ คือใครที่หน้าแบบแพ้ง่าย ผิวแห้งมากๆ เพราะมีช่วงหนึ่งที่เจ๊แบบหน้าลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยตื่นมายังรู้สึกแบบให้ความชุ่มชื้นอยู่เลยอะตัวนี้เนี่ยเขาทดสอบการระคายเคืองมาแล้ว โดยการทดสอบกับผิวมนุษย์ด้วยว่าแบบเออไม่เกิดการระคายเคืองนะ แล้วที่สำคัญก็คือ ถ้ามีการใช้ต่อเนื่อง สี่ สัปดาห์ให้ผิวมีความชุ่มชื่นเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทคนิคค่ะคือว่าด้วยความที่ในซองเนี้ยจะยังมีความชุ่มชื้นอยู่ มันจะมีแบบน้ำอยู่อะเห็นปะ ซึ่ง เทคนิคก็คือพอมาร์กไป สิบห้า นาทีน้องก็เท essence ตรงนี้ออกมาจึ๊บแล้วก็ตบกับ sheet mask ไปเลย ตบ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 แบบนี้ แล้วค่อยลอกมาร์กออก แต่เจ้เพิ่งใช้ไปไง เจ้ก็เลยไม่ได้ลอกให้ดูเนาะ ซึ่งเขาก็จะแบบดึงดูดสิ่งสกปรกออกมา แล้วก็จะยังเหลือตัว essence อยู่ น้องก็สามารถเอามาทาคอ ทาศอก ทาอะไรได้ มาที่ตัวนี้จาก number one อันดับหนึ่ง กับสเปรย์ที่เป็น three in one นะคะ เขาบอกว่าสเปรย์ตัวนี้นะจ๊ะ ก็จะเหมือนกับได้บำรุงเข้มข้น คือฉีดเนี่ย ตัวนี้เหมือนกับเราใช้ sheet mask หนึ่งแผ่น แต่ที่รักที่รักแกะให้ก่อน ซึ่งตัวนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่า โอ้ดังมาก นายแบบนางแบบเกาหลีไอดอลใช้กันเยอะมาก เจ๊ก็เลยแบบอ๋ออยากรู้ก็ไปตามมา ไปตามเขาตามเขามา คือตัวนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำแร่ค่ะ แต่เป็นน้ำแร่ที่ให้คุณสมบัติแบบ three in one ก็คือเป็นทั้งโทนเนอร์ เป็นทั้งแบบเออเหมือนเซรั่มเข้มข้น แล้วก็เป็นเหมือนเอ่อมอยเจอไรเซอร์แต่มาในรูปแบบของสเปรย์ ซึ่งคุณก็ต้องฉีดเขย่าแค่แบบนี้ แล้วก็ฉีดพ่นขาวนะจ๊ะ คือซื้อผิด ตอนแรกจะไปหาซื้ออันนี้แหละ แต่ว่าซื้อผิด เลยได้น้องตัวนี้มา ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นแบบ White Serum Truffle เนาะ First Oil Capsule Serum คือตัวนี้ค่ะเป็นเซรั่มเลย มันเป็นเซรั่มแบบนี้ มันไม่ใช่สเปรย์ แต่ที่เจ้ชอบก็คือเขาซึมเร็วมาก แล้วเหมือนเจ้ได้บำรุงผิวแบบดีมากๆ แล้วตัวนี้มันก็ช่วยในเรื่องของแบบ whitening อะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ยังคิดอยู่ว่าสมมติว่าถ้าหาซื้อไม่ได้แล้วมันหมด แล้วฉันจะซื้อที่ไหน ฉันก็ต้องฝากเพื่อนหิ้วมาอย่างเงี้ยเนาะ โอเค อีกตัวหนึ่งที่ไปตำ ตำตามเขามา ก็คือ Eye Serum Stick เนาะ บี วัน ซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ย พอดีตอนนี้เจ้มาต่างจังหวัดเนาะ อันเนี้ยซื้ออะมาค่ะเขาให้สองอัน แล้วพอได้ลองใช้ไปแล้วอะเออ รู้สึกโอเคตรงที่ใต้ตาไม่ดำ ดี แล้วก็แบบรู้สึกบำรุงแล้วมันชุ่มชื้น เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นแบบเปปไทด์ช่วยทำให้แบบอ๋อร่องลึกอะไรใดๆ มันดีขึ้นแต่ว่ายังไม่รู้เนาะว่าร่องลึกดีไหม แต่แค่รู้สึกว่าใช้ตัวเนี้ยแล้ว มันซึมเร็ว มันรู้สึกตาเราชุ่มชื้น ใดๆก็คือทั้งหมดนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของเจ้ที่เจ้ผิวแพ้ง่ายเนาะแล้วใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคดีชอบก็เลยตำซ้ำนะจ๊ะ ส่วนใครจะชอบอะไรยังไง ก็ไปลองใช้ดูเพราะว่าหลายๆตัวก็มีขายในเมืองไทยแล้วทั้งหมดเลย หน้าน้องออกจ้ะอู้หน้าฉ่ำดาวไปถึงวาว ไปถึงดาวอังคาร พูดผิดพูดถูก อยากให้ compare Mask Hydrogel คอมเมนต์เอาไว้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเจ๊ว่างเดี๋ยวเจ๊จะมาตอบให้จากใจเจ๊ใช้เอง